จดทะเบียนสมรสซ้อน แต่งงานซ้อนผลคืออะไรหรอตามที่เป็นข่าวนะคะ มีผู้ชายกับผู้หญิงจดทะเบียนสมรสกันโดยถูกต้องแล้ว แต่บังเอิญมีอีกคนหนึ่งค่ะ ไปจดทะเบียนกับคนใหม่เขาเรียกสมรสซ้อนนะคะ ผลทางกฎหมายคือเป็นโมฆะแปลว่าจดทะเบียนสมรสกับคนใหม่ ก็ถือว่าไม่มีผลตามกฎหมายไม่ได้จดทะเบียนนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าผู้มีได้เสียเช่นภรรยาหลวง บุตร หรือคนอื่นๆเนี่ยกล่าวอ้างขึ้นมาหรือไปร้องขอให้ศาลมีคำพิพากษาเนี่ยนะการแต่งงานซ้อนก็ถือว่าเป็นโมฆะ แล้วก็มีผลเป็นเหตุให้ฟ้องหย่ากับฝ่ายที่ไปนอกใจจดซ้อนได้นะคะ ส่วนคนใหม่ก็ถูกฟ้องเรียกค่าทดแทนได้ โดยสิทธิ์ตรงนี้นะคะ ในการเรียกค่าทดแทนเนี่ยไม่ต้องฟ้องหย่ากับคนที่ไปจดซ้อนก็สามารถที่เรียกเงินที่เรียกว่าค่าทดแทนเนี้ยกับคนใหม่ที่มาจดซ้อนคู่ของเราโดยไม่ต้องเลิกหรือหย่ากับคู่ของเราค่ะยังไงก็รักเดียวใจเดียวดีที่สุดนะคะ จะได้ไม่มีปัญหากันภายหลังค่ะ ถ้าใครเห็นว่าความรู้นี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ให้ครูฉัตรนักกฎหมายใจดีด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย